บางคนเคยรู้สึกว่าขณะที่กำลังยืนอยู่ริมหน้าผาสูงชัน กลับมีความคิดแวบขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลว่าถ้ากระโดดลงไปตอนนี้จะเป็นอย่างไร หรือขณะขับรถด้วยความเร็วสูง จู่ๆก็มีเสียงในหัวกระซิบว่าถ้าหักพวงมาลัยรถกระทันหันล่ะ แม้จะไม่ใช่ความคิดอยากทำร้ายตัวเองอย่างแท้จริง แต่ความคิดเหล่านั้นกลับเกิดขึ้นโดยไม่มีคำเตือน นี่คือปรากฏการณ์ลึกลับที่หลายคนประสบ แต่แทบไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง มันถูกเรียกว่าการเกิดขึ้นของ The Call of the Void แม้จะดูน่ากลัว แต่เสียงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณบ้าหรืออยากตาย มันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่แฝงด้วยความลึกซึ้ง และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ เสียงกระซิบลึกลับในเงามืด The Call of the Void ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันถูกกล่าวถึงในวรรณกรรม ปรัชญาและจิตวิทยามานานนับศตวรรษ เสียงที่ไม่ใช่เสียง ความคิดที่ไม่ใช่ความตั้งใจ มันเหมือนเงาลางๆของความเป็นไปได้ที่คุณไม่มีวันจะทำ แต่กลับรู้สึกถึงมันได้ชัดเจนอย่างน่าประหลาด มันอาจเปรียบได้กับการเดินเข้าไปในห้องมืดที่คุณรู้ว่าไม่ควรเปิดประตู แต่ก็ยังมีบางอย่างในตัวคุณที่อยากเปิดดูสักครั้ง เสียงนี้ไม่ได้มาพร้อมความหวาดกลัว แต่กลับแฝงด้วยความสงสัยใคร่รู้ และความรู้สึกถึงพลังลึกลับบางอย่าง ที่ดึงดูดให้คุณไตร่ตรองถึงเส้นบางๆ ระหว่างการดำรงอยู่กับการหายไป นักเขียนบางคนอธิบายว่าเสียงนี้เป็นเหมือนบทกวีเงียบของจิตใต้สำนึก ที่สะท้อนถึงการรับรู้ว่าชีวิตคือสิ่งเปราะบาง และทุกการมีอยู่ย่อมมีทางที่จะสิ้นสุดลง เสียงแห่งความว่างเปล่าจึงไม่ใช่เพียงสิ่งที่ต้องหวาดกลัว แต่คือเสียงที่เชื้อเชิญให้เราตั้งคำถาม กับการมีชีวิตอยู่ด้วยมุมมองใหม่ นักจิตวิทยาเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สัญญาณของแนวโน้มฆ่าตัวตาย แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ความตระหนักรู้แบบเฉียบพลัน หรือการตื่นรู้ในชั่วขณะ ถึงพลังในการควบคุมชีวิตของตนเอง เป็นเสียงแห่งการยืนยันว่า เราคือผู้มีสิทธิ์ในการกำหนดทิศทางชีวิตของตนเอง เสรีภาพไม่ใช่แค่การทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่คือการรู้ว่าเรากำลังเลือกและรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการเลือกนั้น เสียงเรียกจากความว่างเปล่า จึงกลายเป็นเหมือนสิ่งที่คอยเตือนสติเราว่า แม้เพียงความคิดหนึ่ง ก็สามารถพาเราไปสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการมีอยู่ของเราได้ ในอีกแง่หนึ่ง มันอาจเป็นเหมือน การหยั่งลึกลงไปในขอบเขตของอิสรภาพที่เรามี เหมือนจิตใต้สำนึกกำลังตั้งคำถามว่า เราจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าไม่มีอะไรยับยั้งเรา คำถามนี้อาจไม่ได้ต้องการให้เราตอบ แต่เพื่อให้เราตระหนักว่าในทุกเสี้ยววินาทีของชีวิต เรากำลังทำการเลือกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกจะอยู่ต่อ เลือกจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว หรือแม้แต่การเลือกจะทำหรือไม่ทำอะไรเลย เมื่อสมองสำรวจเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย จากมุมมองทางจิตวิทยา เสียงกระซิบนี้เกิดขึ้นจากกลไกที่เรียกว่า ความคิดบุกรุก ซึ่งหมายถึงความคิดที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งแทรกเข้ามาในจิตใจโดยไม่ตั้งใจ มักจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และไม่สอดคล้องกับความต้องการหรือค่านิยมของบุคคลนั้น เช่นความคิดที่เป็นอันตรายต่อตนเองหรือผู้อื่น ทั้งที่ในความเป็นจริง เราไม่มีความตั้งใจหรือความปรารถนาจะกระทำเช่นนั้นเลย กลไกนี้เกิดจากการทำงานของระบบสมองส่วนหน้า ซึ่งรับหน้าที่ในการควบคุมแรงกระตุ้นและการตัดสินใจ เมื่อสมองพยายามประมวลสถานการณ์อันตราย สมองอาจทดสอบความเป็นไปได้ต่างๆ อย่างฉับพลัน เพื่อสร้างความระแวดระวัง ซึ่งอาจแสดงออกมาในรูปของความคิดสุดโต่งโดยไม่ตั้งใจ เช่นภาพในใจของการกระโดดลงจากที่สูง แม้คุณไม่ได้ต้องการทำเช่นนั้นจริงๆ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ หากคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวตนและจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตาม The Growth Path และหากต้องการสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดคลิกปุ่มขอบคุณด้านล่างวิดีโอนี้ หรือหากต้องการสนับสนุนเป็นรายเดือน สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เลย ทุกการสนับสนุนจากคุณมีความหมายต่อเราอย่างมาก จุดสำคัญคือ คนส่วนใหญ่มักจะสามารถรับรู้และแยกแยะได้ว่า นี่คือความคิดบุกรุก และไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนหรือเจตนาที่แท้จริง เป็นเพียงการตอบสนองชั่วคราวของระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับการเอาตัวรอดและการประเมินความเสี่ยง แต่ในกรณีของ The Call of the Void ความคิดนั้นดูจะพิเศษกว่า เพราะมันเกิดขึ้นเฉพาะในจังหวะ ที่ชีวิตเผชิญหน้ากับความเปราะบางที่สุด เช่นยืนอยู่บนตึกสูงหรือริมระเบียง หรือขับรถด้วยความเร็วสูง นักประสาทวิทยาเชื่อว่า เสียงนี้อาจเป็นผลจากกระบวนการของสมอง ที่พยายามประเมินอันตราย โดยการจำลองความเสี่ยงแบบสุดโต่ง เพื่อย้ำเตือนให้ระวัง หากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือ สมองกำลังทดสอบความเป็นไปได้ เพื่อไม่ให้คุณทำมันจริงๆ ด้านลึกของจิตใจ ระหว่างความว่างเปล่ากับการมีอยู่ นอกจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์แล้ว ปรากฏการณ์นี้ยังมีรากลึกมาจากปรัชญา ในแนวคิดของอัตถิภาวะนิยม นักปรัชญาอย่างอัลเบิร์ต คามูมองว่า เสียงแห่งความว่างเปล่าคือสิ่งที่เตือนว่าชีวิตไร้แก่นสารโดยตัวมันเอง ไม่มีจุดหมายหรือคำตอบตายตัวใดๆรอเราอยู่ และเป็นหน้าที่ของแต่ละคน ที่จะต้องสร้างความหมายขึ้นมาเอง ผ่านการกระทำ การตัดสินใจ และความรับผิดชอบของตนเอง เสียงนี้จึงเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนความเป็นจริงว่า ในจักรวาลที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป มนุษย์ต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้เขียนนิยามของตนเอง การเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือโอกาสในการประกาศอิสรภาพทางจิตวิญญาณ และเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบของตนเอง The Call of the Void คือการเตือนว่า คุณสามารถทำลายตนเองได้ทุกเมื่อ แต่คุณเลือกที่จะอยู่ นั่นแปลว่าคุณกำลังสร้างเหตุผลให้กับการมีชีวิตต่อไป ในแง่นี้ เสียงแห่งความว่างเปล่าไม่ได้เป็นศัตรู แต่มันคือบททดสอบของจิตใจที่ละเอียดอ่อน เสียงนี้เหมือนเป็นคำถามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มันไม่ได้ต้องการคำตอบในทันที แต่กระตุ้นให้คุณมองลึกเข้าไปในใจของตัวเอง เพื่อหาสิ่งที่ยึดโยงคุณไว้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ความรัก ความรับผิดชอบ หรือแม้แต่ความต้องการมีชีวิตอยู่ เพียงเพื่อค้นหาความหมายของการมีอยู่ มันคือการเผชิญหน้ากับคำถามพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ คุณจะใช้ชีวิตต่อไปทำไม ซึ่งไม่ใช่คำถามเพื่อให้รู้สึกสิ้นหวัง แต่เป็นคำถามที่เปิดพื้นที่ให้จิตใจได้เติบโต และให้เราได้เลือกตอบใหม่ในแต่ละวัน ด้วยคำตอบที่เปลี่ยนแปลงได้ตามประสบการณ์ ความเข้าใจ และการยอมรับตัวเองมากขึ้น ความว่างเปล่าในตำนานและศาสนา เสียงเรียกจากความว่างเปล่ายังปรากฏในวัฒนธรรมและความเชื่อหลายแห่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์ทั่วโลกต่างพยายามทำความเข้าใจเสียงกระซิบอันลึกลับนี้ ผ่านกรอบความเชื่อของตนเอง ในพุทธศาสนา ความว่างเปล่าหรือสุญญตาไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่คือธรรมชาติแท้จริงของทุกสิ่ง ทุกสิ่งไร้แก่นสาร ไร้ตัวตนถาวร และอยู่ในกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การตระหนักถึงสุญญตา เป็นการเปิดใจให้เห็นความเป็นจริงของโลก และปล่อยวางจากการยึดติดทั้งในตัวตน ความปรารถนา และความกลัว เสียงแห่งความว่างเปล่าในมุมมองนี้ จึงอาจเป็นการชี้นำให้เราได้ละวาง และมองชีวิตอย่างสงบเย็น ในทางตรงกันข้าม บางวัฒนธรรมตะวันตก เช่นนิกายคริสต์บางสาย อาจตีความเสียงนี้ว่าเป็นการล่อลวงจากปีศาจ เสียงที่พยายามบั่นทอนความหวัง ทำลายศรัทธาและกระตุ้นให้มนุษย์หลงทางจากทางของพระเจ้า ในมุมมองนี้ เสียงดังกล่าวจึงถูกมองว่า เป็นบททดสอบของความเชื่อ เป็นสิ่งที่ต้องเอาชนะ ผ่านพลังของความศรัทธา และการยึดมั่นในความดีงาม แม้จะตีความแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เสียงนี้ต้องการคำตอบจากคุณ ไม่ว่าจะด้วยศรัทธา เหตุผล หรือการตระหนักรู้ในปัจจุบัน เสียงแห่งความว่างเปล่าคือบทสนทนาลึกในจิตใจ ที่ท้าทายให้เราตอบคำถามว่าเราจะอยู่ต่อไปอย่างไร และเราจะสร้างคุณค่าอะไรกับการมีอยู่ของเรา ความหมายที่ซ่อนอยู่ในความน่ากลัว หากมองลึกลงไป The Call of the Void อาจไม่ใช่เสียงกระซิบแห่งความตาย แต่มันคือ เสียงของการตื่นรู้ที่ดังขึ้นในห้วงเวลาอันเงียบงันที่สุด เป็นสัญญาณลึกจากภายในที่กระตุ้นจิตใจให้ตระหนักรู้ว่าชีวิตของเรานั้นเปราะบางเพียงใด และทุกลมหายใจคือการเลือกอย่างมีความหมาย เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ หรือเลือกที่จะละทิ้งมันไป เป็นช่วงเวลาที่บางคนเรียกมันว่าเสี้ยววินาทีแห่งการตื่น ซึ่งทำให้เราไม่ใช่แค่รอดชีวิต แต่เริ่มรู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง นักจิตวิทยาบางคนเชื่อว่า เสียงนี้เป็นเพียงการรีเซ็ตความสนใจ เพื่อให้คุณรู้สึกถึงการมีชีวิตมากขึ้น หลังจากผ่านความคิดแบบสุดขั้ว เหมือนเมื่อครั้งหนึ่งคุณเฉียดอันตราย แล้วหัวใจเต้นรัว คุณรู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง ศิลปะ บทกวี และเสียงว่างเปล่าในหัวใจ หลายศิลปิน ทั้งนักแต่งเพลงและกวี ได้พูดถึงเสียงกระซิบจากความว่างเปล่า ไม่ว่าจะเป็นผ่านภาพยนตร์ ดนตรีหรือบทกลอน เสียงนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้การสร้างสรรค์ศิลปะที่ต้องใจผู้คนในรูปแบบต่างๆ เพราะมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในตัวมนุษย์ ความกลัว ความเหงา และการค้นหาความหมาย บางคนใช้ศิลปะเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการสำรวจเสียงนั้น โดยแปรเปลี่ยนความมืดมนให้กลายเป็นบทกวี บางคนถ่ายทอดผ่านดนตรี ที่ทำให้เรารู้สึกถึงช่องว่างภายในใจที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูด และบางคนเล่าเรื่องในภาพยนตร์ ที่สะท้อนเสี้ยวหนึ่งของความคิดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เอ็ดการ์ อัลลันโพ พูดถึงความเย้ายวนของความตายอย่างโรแมนติก ซิลเวีย แพลตเขียนถึงความเปราะบางของจิตใจที่อยากหลุดพ้น ในวรรณกรรมญี่ปุ่นก็มีแนวคิดคล้ายกัน อย่างความงามของสิ่งที่กำลังจะหายไป เสียงของความว่างเปล่า ไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่าแรงบันดาลใจ แต่มันคือแหล่งพลังงานสำหรับการสร้างสรรค์ เมื่อเราจ้องมองความว่างเปล่าโดยไม่หนี เราอาจพบคำตอบของการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง บทสรุป เราทุกคนเคยได้ยินเสียงนั้น เสียงจากความว่างเปล่า คุณอาจไม่เคยบอกใคร แต่คุณไม่ได้โดดเดี่ยว การเกิดขึ้นของ The Call of the Void ไม่ใช่สัญญาณของความผิดปกติ แต่มันคือสัญญาณลึกจากภายในที่บอกว่า คุณกำลังมีชีวิตอยู่ คุณกำลังรู้สึก และคุณมีทางเลือกเสมอ แม้จะเป็นทางที่คุณไม่เคยตั้งใจจะเลือกก็ตาม มันเป็นการย้ำเตือนว่า ภายใต้ความเงียบงันและความเปราะบางของมนุษย์ เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาเหล่านี้ ช่วงเวลาที่เสียงในหัวกระซิบถึงความเป็นไปได้อย่างสุดขั้ว เพื่อให้เรากลับมาตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ นั่นคือชีวิต สิ่งสำคัญ ไม่ใช่ว่าคุณได้ยินเสียงนั้นไหม แต่คือคุณเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันครอบงำคุณ เพราะในความเป็นจริง เสียงแห่งความว่างเปล่าอาจไม่ใช่คำเชิญชวนสู่จุดจบ แต่เป็นการกระตุ้นให้เราตระหนักว่าเรายังมีบางสิ่งที่มีความหมายมากพอให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป มันอาจเป็นเสียงสะท้อนจากหุบเหวในจิตใจ ที่ไม่ได้เรียกให้เราก้าวตกลงไป แต่กลับทำให้เราก้าวถอยออกมา และเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อสิ่งใด เสียงนั้นจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่า เธอยังมีอำนาจในการเลือกชีวิตของตัวเอง เธอสามารถสร้างความหมายให้กับการมีอยู่ได้ และความว่างเปล่าไม่ได้น่ากลัว หากเรากล้ามองเข้าไปข้างใน เสียงนั้นอาจยังคงอยู่ แต่มันไม่ได้ครอบงำคุณ เพราะสุดท้ายแล้ว เสียงกระซิบแห่งความว่างเปล่า อาจเป็นเสียงที่กระตุ้นให้เรากล้าที่จะมีชีวิตอย่างแท้จริง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ และหากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ ซึ่งเกี่ยวกับจิตวิทยา การพัฒนาตนเอง และจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ในอนาคต ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอพลังจักรวาลจงสถิตอยู่กับทุกท่าน